ครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทำการตัดแต่งต้นทุเรียนนะครับ ตัดแต่งกิ่งนะครับ ซึ่งเป็นทุเรียนที่ไม่เคยผ่านการตัดแต่งกิ่งเลยตั้งแต่ปลูกมานะครับ ก็ช่วงกิ่งแต่ละกิ่งที่อยู่บนต้นก็จะค่อนข้างจะซ้อนกันนะครับ เรามาทำการตัดแต่งกิ่งเพื่อให้ กิ่งที่เหลือนะครับเจริญเติบโตได้ดี เพราะว่ากิ่งที่แน่นเกินไปเนี่ยอาจจะส่งผลเสียกับต้นทุเรียนได้หลายๆอย่างนะครับ วันนี้จะพาไปดู การตัดแต่งกิ่ง เพื่อเหลือกิ่งที่สมบูรณ์ที่สุดเอาไว้นะครับ
อันนี้เป็นต้นที่ ปลูกแล้วไม่เคยตัดแต่งกิ่งเลยนะครับ ประมาณสัก4 ปี 3-4 ปี แล้วก็ไม่ค่อยได้บำรุงเมื่อมาเพิ่งมาบำรุงเมื่อประมาณสัก ปีกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ก็เลยกิ่งก็เลยแน่น ค่อนข้างแน่นทีเดียวนะครับ เมื่อกิ่งมันแน่นจะสังเกตได้ไหมฮะว่านี่ครับ มันจะมีกิ่งที่ซ้อนกันนี่ครับ กิ่งนี้ กิ่งนี้นะครับ เมื่อซ้อนกันเนี่ย กิ่งนี้ก็จะเบียดนะฮะเป็นกิ่งใหญ่ กิ่งนี้ก็จะค่อยเป็นรูปโค้ง โค้งขึ้นไป กิ่งล่างก็โค้งตกลงมาเนี่ยครับ นะครับนี่ ก็ จะแน่น แล้วก็จะเบียดกันโดยเฉพาะกิ่งนี้นะครับสองกิ่งเนี่ย นี่ครับพอเบียดเนี่ยทำไมกิ่งล่างจะตก กิ่งล่างตกเราก็สังเกตว่ามันจะสั้น มันจะสั้นกว่ากิ่งบนนะทั้งที่เป็นกิ่งล่างเนี่ย มันควรจะออกไปมากใช่ไหมครับกิ่งบนควรจะหุบเข้า แต่ว่าด้วยความที่ว่ากิ่งมันแน่นนะครับ นี่อันนี้ กิ่งบนเนี่ยกิ่งบนครับมันจะ ออกมาทับ ปลายของกิ่งบนเนี่ย นะครับ จะมาทับกับกิ่งล่างนี่กิ่งล่างนี่จะหดเข้าเนี่ยครับเห็นไหม เดี๋ยวนี้จะไล่กิ่งนะครับ ก็คัดกิ่งที่มันซ้อนๆกันเนี่ย ให้มันเหลือกิ่งเฉพาะที่มันเป็นกิ่งที่ว่า เหลือไว้แล้วหวังผลว่ามันจะมีระยะห่างที่มันเหมาะสมครับ ประมาณสัก50 เซนนะครับ เนี่ยครับกิ่งนี้เนี่ยฮะ เนี่ย ฮะ เขาจะเล็กนะเพราะว่าโดนกิ่งบนเนี่ยทับไว้ นี่ครับนี่ เดี๋ยวจะคัดกิ่งออกนะครับ เพื่อให้กิ่งที่เหลือเนี่ยมันอยู่ในระยะที่ ให้ผลลัพธ์เนี่ยมันออกมาเป็นฉัตรก็คือด้านบนนะครับ มันจะต้องเล็กกว่า สั้นกว่ากิ่งด้านบนเนี่ย มันจะต้องสั้นแล้วก็กระชับเข้ามา กิ่งด้านล่างนี่จะต้องแผ่ออก เพื่อให้มันเป็นทรงพุ่ม อันนี้เป็นกิ่งก่อนหน้านะครับ เดี๋ยวพอเราคัดกิ่งออกเนี่ย จะเหลือยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ ด้านบนนี้เดี๋ยวจะ เอาแขนงข้างๆออกนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะ มาดูกันว่าจะต้อง คัดกิ่งไหนออกนะครับคือแขนงนี้เอาแขนงแบบนี้ออกก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเนี่ย กิ่งนี้กิ่งนี้กิ่งนี้อย่างเงี้ยเดี๋ยวมาไล่ดู ว่า จะเอากิ่งไหนออกจะเอากิ่งไหนไว้นะครับ นี่ครับจะสังเกตได้ฮะเนี่ย ด้านบนเนี่ยกิ่งที่มันโดนกิ่งที่มันแน่นเกินไปเนี่ยครับมันจะแอนลงอย่างเงี้ยเห็นไหมเนี่ยครับ แอนลงนะครับแล้วเพราะว่ามันมีกิ่งบนทับอยู่ใช่ไหมครับ เนี่ย เนี่ยเดี๋ยวกิ่งนี้ก็นี่ฮะ ขัดกันไปขัดกันมามันแน่นอ่ะ มันแน่นเนี่ยกิ่งที่เป็นกิ่งแขนงที่อยู่ด้านใต้อย่างกิ่งเนี้ยมันจะทับกดกิ่งล่างครับ เดี๋ยวเอากิ่งแขนงที่เป็นอยู่โคนกิ่งออกก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยไล่ว่า กิ่งที่มันซ้อนกันเนี่ยมันจะออกแบบไหนบ้างนะครับ เนี่ยพอด้านบนเนี่ยเอาออกเลยนะฮะมันจะโปร่งขึ้นนะครับ โปร่งขึ้นเราจะรู้แล้ว ถ้ามันโปร่งเนี่ยเรามองจากด้านล่างขึ้นไปเนี่ยจะเห็นได้ว่า กิ่งไหนมันเบียดเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่ได้ คือถ้าเกิดเราแต่งเฉพาะแขนงเนี่ยถ้าเราไม่ได้แต่งกิ่งออกใช่ไหมครับหมายถึงว่าแขนงก็คือแบบนี้ฮะที่อยู่นี่ตรงนี้ นี่เขาเรียกแขนงนะครับ ถ้าแต่งแต่แขนงเนี่ยกิ่งอ่ะ นี่คือกิ่งเนี้ยมันซ้อนกันอย่างเงี้ย กิ่งนี้กับกิ่งนี้มันซ้อนกันเห็นไหม มันใกล้กัน เนี่ยครับกิ่งนี้กับกิ่งนี้มันใกล้กันเนี่ย ถ้าเกิดว่า พอโตๆไปเนี่ย กิ่งเนี่ยมันจะแย่งอาหารกันแย่งกันหาแสงครับแข่งกันหาแสงเนี่ย ด้านบนเนี่ยก็จะมีใบครับมีกิ่งออกไปหา แสงกันเยอะนะแย่งกัน ก็จะไปบังกิ่งล่างเนี่ยนะฮะ กิ่งล่างเนี่ยโดนกิ่งบน ทะยานหาแสงกันหมดเลยแล้วกิ่งล่างก็เลยไม่แผ่ออกเนี่ยครับ นี่เราจะไล่กิ่งบนเนี่ย นะครับไล่กิ่งบนเนี่ย ให้มันโปร่งนะฮะเพื่อที่ว่าเขาจะไม่แย่งกันพอไม่แย่งปุ๊บเนี่ย กิ่งด้านบนเนี่ย เขาจะไม่รีบพุ่งไปหาแสงเร็วกว่ากิ่งด้านล่างนะครับก็จะส่งผลให้กิ่งด้านล่างเนี่ยแผ่ออกได้นะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกกิ่งนะครับกิ่งนี้มันเป็นกิ่งที่นี่ฮะ มันอยู่ตรง ปลายของกิ่งนี้แล้วก็นี่ครับกับกิ่งนี้นะมันกดกันนะฮะ ปลายมันกดกันนะครับเนี่ยสังเกตได้ว่ากิ่งนี้กับกิ่งนี้ก็ห่างกันอยู่นะครับ50 เซนอยู่ นะครับกับกิ่งนี้50 เซนอยู่แต่ปลายออกไปเนี่ยมันก็กด ทีนี้เมื่อปลายกดนะครับ เราก็ต้อง คัดปลาย ออกบางกิ่งเพื่อไม่ให้กิ่งมันแน่น เพื่อจะให้มัน มีแสงเข้า แล้วก็การ พุ่งหาแสงก็จะ น้อยลงนะครับเดี๋ยวดู เอาตรงปลายออกนะครับ นี่ฮะกิ่งนี้ครับ กิ่งนี้มันอยู่บนนะครับจะตัด ปลายออก เสร็จแล้ว แล้วก็ตัดปลายของกิ่งนี้ออกด้วยปลายที่เป็น แหวกๆไปนะครับ นี่ครับตัดออกไปแล้ว นี่ครับมองจากมุมล่างขึ้นไปนะครับ ก็จะสังเกตได้ว่าหลังจากที่เอาแขนงออกแล้วเนี่ยครับ มันก็จะเห็นแต่กิ่งนะครับแต่ในกิ่งที่เหลือเนี่ย มันมีกิ่งที่มันค่อนข้างจะชิด เดี๋ยวจะขึ้นไปแล้วครับแล้วก็ไล่กิ่ง คัดกิ่ง เอาให้เหลือแบบ เอาไม่กี่กิ่งนะครับ ดูที่ว่าหลังจากที่คัดกิ่งออกแล้วเนี่ยจะโป่งขนาดไหนเดี๋ยวลงมาดูอีกรอบครับ เดี๋ยวมาไล่จุดแรกกันนะครับ จุดแรกเนี่ยเราเริ่มจากกิ่งนี้ก่อน กิ่งนี้เขา อยู่ข้างล่างนะครับเขาห่างจากกิ่งนี้ นะครับ แต่กิ่งนี้ เขาอยู่ชิด นะครับ แต่อยู่คนละจุดกัน กิ่งนี้อาจจะเอาไว้ได้ แต่เราเอากิ่งบนอะ ที่เป็นกิ่งที่มันถัดขึ้นมาเนี่ยครับ ออก เพื่อให้กิ่งนี้เขา ไม่โดนกิ่งบนเสียบ เบียดนะครับ แล้วกิ่งนี้ออก แล้วก็อีกกิ่งหนึ่งก็คือกิ่งนี้ กิ่งนี้จะออก สาเหตุก็คือว่านี่ครับเขามีกิ่งล่าง ที่ใหญ่กว่านะครับ ที่ใหญ่กว่า แล้วก็สมบูรณ์กว่า กิ่งนี้เขาทับกันอยู่ จริงๆแล้วสามารถเอากิ่งไหนออกก็ได้สักกิ่งหนึ่งนะครับ ในที่นี้ผมเอา กิ่งบนออกก็แล้วกันนะครับ ก็จะเหลือนี่ฮะ ก็จะนี่หนึ่งฉัตรอันนี้ฝั่งหนึ่ง อันนี้ก็อีกฝั่งหนึ่งนะครับ มาฝั่งนี้ ฝั่งนี้มันไม่สมบูรณ์อ่ะ มีกิ่งนี้แล้วครับเอานี้ออกได้ นี่ครับ จะ ห่างอันนี้ แล้วก็เลื่อยมากิ่งนี้เลยก็เจอกิ่งนี้เลย พอมากิ่งนี้นะ มีกิ่งบนเนี่ยมันชิดกันเอากิ่งบนออกนะครับ กิ่งบนกิ่งนี้นะครับก็จะสูงขึ้นมาจากกิ่งนี้ ห่างกันเยอะนะครับ กิ่งนี้ก็ไปคนละฝั่งกัน แต่กิ่งนี้ กับกิ่งเนี้ย นะฮะ อยู่ใกล้กัน มีกิ่งนี้อยู่แล้ว คัดกิ่งนี้ออก นี่ครับ พอคัดออกเนี่ยมันจะเหลือ กิ่งนี้หนึ่งฉัตรกิ่งนี้หนึ่งฉัตรนะฉัตรเดียวกันนะครับ ฉัตรเดียวกัน แล้วก็มานี้เป็นฉัตรเดียวกัน อันนี้ให้เป็นชุดนี้ นะครับ และชุดนี้มันอยู่คนละฝั่ง แก้ไขไปก่อน อันนี้ก็ กิ่งนี้ นี่ครับ อันนี้ก็ทางหนึ่ง อันนี้ก็ทางหนึ่ง ครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านยอดสุดเลยนะครับ จะสังเกตได้ว่าเนี่ยฮะมีนี่หนึ่งกิ่ง มีนี่หนึ่งกิ่ง มันก็ค่อนข้างจะเบียดกันนะครับ ถ้าการเอาออกเนี่ยผมจะเลือกกิ่งที่มันเป็นกิ่งที่เป็นแนวตั้งค่อนข้างจะ30 องศา ถ้าเทียบกับเส้นตรงอย่างนี้ฮะ30 องศาเนี่ยครับ อันนี้หนึ่งด้าน อันนี้ก็หนึ่งด้านคนละด้านกันนะครับ แล้วนี่หนึ่งด้าน อันนี้หนึ่งด้าน แต่ว่ากิ่งเนี่ยมันใหญ่ มันมีกิ่งแข่งกัน แล้วมีกิ่งนี้อยู่ ผมจะเอานี้ออกนะครับ นี่ ออก แล้วก็อันนี้ เนี่ยครับ นี้นะครับ แล้วก็อันนี้ แล้วก็นี้ อันนี้ไว้ ผมจะคัดนี้ออกเนี่ยครับ ผมจะนี่ประมาณแบบเป็นฉัตรเดียวกัน ข้างบนนี้ผมจะออกนี่ครับ นี่ครับ อันนี้ไปทางหนึ่งไปทางนู้น อันนี้ก็ไปทางนี้ อันนี้ก็มาทางนี้ อันนี้มาทางนี้คนละทางกัน เนี่ยครับ ส่วนกิ่งเนี้ยมันไม่แข็งแรงเนี่ย ครับ มันไม่แข็งแรงออกได้ ให้สมบูรณ์ นะครับ ก็จะเหลือกิ่งนี้ไล่ขึ้นมา เป็นกิ่งนี้เลยนะครับ นี่ กิ่งนี้นะ ถือเป็นเส้นเดียวกันเนี่ยครับ ขึ้นไปเลย ห่าง แล้วก็กิ่งนี้มันก็จะห่างมาเป็นกับกิ่งนี้ เหมือนกับเป็นคู่กัน ระยะห่างเนี่ยจากตรงนี้นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ นะครับ เนี่ย สังเกตไหมครับ มันจะห่างเป็นประมาณ50 เซน แล้วจากเนี้ยนะฮะ ขึ้นมาเรื่อยเลย ก็มาเจอกิ่งนี้ อาจจะไม่สมบูรณ์มากนะครับ แต่ว่า เอาไว้ก่อนได้ จะคัดออกก็ได้ในสองกิ่งนะครับ คัดออกแล้วกัน ไม่สมบูรณ์ นี่ครับ นี่ก็จะเหลือนี่เลย อันนี้ ไล่มาก็จะเป็นชั้นนี้เลย ชั้นนี้ทั้งชั้นเลยนะครับ นี่2 3นี่ให้เป็นชั้นเดียวกัน แต่ด้านบนนี้ ด้านบนเนี่ยมันก็อยู่อีกทางหนึ่ง คนละทางกัน นี่ฮะ ก็จะไปไล่ข้างบนสุดเลยนะครับ อันนี้บนยอดเลยนะครับ บนยอดเลยนะขึ้นมาบนยอดเลย เริ่มแรกถ้าอยากให้เช็คให้ชัวร์ว่ามันเหลือกิ่งแค่ไหนแล้วก็เอากิ่งแขนงออกก่อนนะครับ นี่ครับกิ่งแขนงเล็กๆนี่ออกก่อน นะครับ อันนี้บนยอดสุดเลยนะครับ ยอดสุดเนี่ย ผมจะเอานี้ออกก่อน เพื่อจะให้ยอดพุ่งนะครับ ถ้าเกิดเรากิ่งรอบๆออกเนี่ยยอดก็จะพุ่งนะครับ นี่อันนี้ออก นี่กรณีว่าพี่น้องท่านใดที่อยากจะให้กิ่งเขาสูงเขาพุ่งนะครับ กรณีไม่อยากตัดยอดนี่เลยครับ นี่ครับพอเราตัดยอดออกนะฮะก็เหลือเฉพาะเหลือกิ่งข้างบนเนี่ยมันจะยอดมันจะพุ่ง เดี๋ยวผมตัดข้างๆนี้ออกด้วยนะครับ พอถ้าเกิดเอากิ่ง ที่อยู่แบบตั้งแรมีแนวโน้มว่าจะแข่งกับยอดออกเนี่ย ยอดก็จะเหลือเล็กนิดเดียวนะครับสังเกตอะ ด้านบนเนี่ยไม่มียอดแข็งละ มีเล็กน้อยเนี่ยผมปีนขึ้นไปไม่ได้เพราะว่ามันสูงถ้าต้นปลายมันเล็ก ครับ พอไล่จากข้างบนลงมานี่เดี๋ยวผมเอานี้ออก นะครับบนฉัดนู่นเลยแล้วก็ไล่มาไม่มีกิ่งซ้ายกิ่งขวานะแล้วก็มา นี่ ไล่มาฉัดล่างนี้นะครับก็คือชั้นนี้ ชั้นนี้นะครับ ก็เหลือตรงนั้น อันนี้เดี๋ยวดูว่าอันนี้1 2 3 4เอาบนนี้ออกด้วยได้ นะครับ เพราะว่า เขามีอันนี้แล้ว โอเค อันนี้ครับกิ่งปลายเนี่ย มันใหญ่กิ่งเนี้ยฮะ แล้วก็ ถ้ามันใหญ่เนี่ยอนาคตเนี่ยมันจะแข่งกัน แล้วมันก็จะมีกิ่งออกมาเยอะ บางกิ่งล่างอีกครับ กิ่งล่างไม่ค่อยแผ่ออก ได้เลย แล้วก็กิ่งนี้มันแน่นใช่ไหมสองกิ่งเนี่ยมันซ้อนเราเลือกเอากิ่งหนึ่งเอากิ่งหนึ่งไว้กิ่งหนึ่งออก นะครับ ก็จะเหลือแค่นี้นะครับ อันนี้ก็แข็งเนี่ยอันนี้ครับ โอเค เสร็จแล้วครับด้านบนนะครับ ด้านบนเนี่ย จะไล่จากกลางต้นขึ้นมานี่ครับ กลางต้นนะครับ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วเนี่ยไล่ขึ้นมา ข้างบนโล่งเนี่ยครับพอข้างบนโล่งเสร็จปุ๊บ ข้างล่างนี่แสงลงไปถึงข้างล่าง พอแสงลงไปข้างล่างเนี่ย กิ่งล่างจะแผ่ออกนะเดี๋ยวลงไปดูข้างล่างกันครับ อันนี้ครับเราไล่จากโคนนะครับบริเวณโคน หลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วนะครับเราไล่ นี่ครับ ถึงปลายสังเกตด้านปลายเนี่ยครับจะใบมันจะน้อยนะครับใบมันจะน้อย มีแขนงแบ่งตรงกลางนิดนึงเพราะว่า มันมีกิ่งที่ไม่สมบูรณ์นะครับ เราคัดออกไป แล้วก็จะทำให้แสงที่ส่องมาจากด้านบนเนี่ย ตกมาด้านล่าง กิ่งซ้ายกิ่งขวา ข้างล่างนี่ครับ จากแต่ก่อนตอนแรกเนี่ยที่ว่าด้านบนเยอะนะครับ กิ่งด้านบนเนี่ยเยอะ แล้วก็หนาแน่น เขาก็จะทยอยแย่งกันแย่งหาแสงกันครับ แล้วก็จะบังข้างล่าง แต่นี้ว่า พอเราข้างบนออกเนี่ยแสงมันจะตกมาถึงข้างล่างได้แล้ว กิ่งที่ชายล่างนี่ก็จะเริ่มแผ่ออกไปหาแสงได้เมื่อเราตัดแต่งกิ่งเสร็จเนี่ยเราก็จะทำการบำรุงนะครับจากนี้ไปประมาณ6 เดือนเนี่ยเราจะไม่แต่งกิ่งเลยนะครับ เราจะให้เขาแบบ สมบูรณ์ให้เต็มที่นะครับ แล้วเราก็จะมาคัดกิ่งทีนึงถ้าเกิดมันมีกิ่งไหนที่แน่นก็จะออกอีกทีนึง เพื่อจะส่งเสริมกิ่งที่มันสมบูรณ์ที่มันเป็นกิ่งหลักนะครับให้มัน ค่อนข้างที่จะเติบโตแล้วก็ขยายไปได้นะครับ เดี๋ยวไปคัดกิ่งกลางระหว่างต้นออกครับ ต้นจากกิ่งนี้เลยพี่1 2ออกเลยครับ2กิ่งนี้
อ๋อสองถึงนี่นะ
ออกเลยครับ โอเคออกไปแล้ว2กิ่งออกไปแล้วครับนี่ ออกไปแล้ว2กิ่งก็จะเหลือนี่ครับ จากล่างขึ้นมาก็จะเป็นกิ่งนี้เลย ถัดมาก็เป็นกิ่งนี้พี่กิ่งนี้กับกิ่งนี้ครับ2กิ่งนี้ออกเลยครับพี่2กิ่งนี้ แล้วก็กิ่งล่างสุดนี่ครับโดนบังมานานออกได้เลยครับตอนนี้กิ่งนี้ แล้วก็นี่ครับอีก2กิ่งก็คือกิ่งนี้แล้วก็กิ่งนี้ครับ เหลือไว้กิ่งนี้กิ่งเดียวพอ เอาละครับด้านซ้ายสมควรแก่ความพอดีแล้วครับ ก็คือมีกิ่งนี้ห่างมากิ่งนี้นะครับแล้วก็ไล่มากิ่งนี้ อย่างกิ่งนี้ยังไว้ก่อนนะครับแล้วก็กิ่งนี้ก็เอาไว้ก่อน อาจจะแน่นแต่ว่าก็ถ้าออกมาไปเดี๋ยวจะช็อกนะครับ แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งครับตอนนี้ ทางนี้ครับนี่2กิ่งนี้ออกนะครับ เอาเหลือกิ่งนี้ไว้นะครับแล้วก็2กิ่งนี้ออก เหลือกิ่งเดียวครับครับแล้วก็อีกจุดหนึ่งครับ จะเป็นจุดท้ายๆของการตัดแต่งกิ่งในช่วงนี้แล้วนะครับก็คือว่า อันนี้ครับกิ่งนี้เขา บิดนะบิดหาแสงนะครับ เราออกเลยครับเพราะว่ากิ่งนี้ครับ เขาสูงมาได้กิ่งนี้ออกไปได้เลยแต่เราจะคัดกิ่งนี้ อีกทีหนึ่งนะครับ ครับแล้วเราก็จะเอากิ่งนี้ไว้นะครับ แล้วก็จะคัดกิ่งนี้ออกอีกกิ่งหนึ่งครับ นี่ครับนี่กิ่งนี้ออก ครับแล้วนี่ไป1จุดนะครับเหลือกิ่งนี้ไว้นะครับ แล้วก็กิ่งนี้ออก แล้วก็อีก2กิ่งนะครับที่จะออกก็คือนู่นนะครับ นี่ครับ กิ่งนี้ครับ
กิ่งกลางนะ
แล้วก็กิ่งนี้ ก็จะเสร็จแล้วครับ นี่ครับกิ่งนี้นะครับก็ จะถึงกิ่งนี้ ในระยะที่ห่าง พอดีพอดีนะครับเอากิ่งนี้ออกเพราะว่าเขาแน่นนะครับนี่เอากิ่งนี้ออกก็จะเหลือกิ่งนี้ แล้วก็กิ่งนี้ห่างกันนะครับกิ่งนี้ก็จะไปทิศหนึ่งคนละทางกันนะครับ นี่ ส่วนกิ่งบนเนี่ยนะครับ เขาก็อยู่ห่างจากกิ่งบนนะอีก 50 เซนพอดี ก็ถือว่าเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปดูมุมไกลกันครับ หลังจากที่ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้ว นี่ครับ พอตัดแต่งกิ่งเสร็จนะครับก็จะเหลือว่าเนี่ยฮะนี่ กิ่งที่อยู่รอบๆต้นเนี่ยถือว่าก็ยังหนาแน่นอยู่แต่ว่าเราได้คัดกิ่ง ที่มันแน่นมากๆออกไปเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ออกไปจะเหลือ กิ่งนี้กิ่งนี้นะครับ อาจจะอยู่ห่างกันพอสมควร ทีนี้จากนี้ไปก็จะเป็นการบำรุงแล้วครับตอนนี้ บำรุง ใช้เวลาประมาณ6 เดือนครับ